สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่บทวิเคราะห์ยูโรเชฟล่าปอนด์ทองคำและบิตคอยน์นะครับประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 กับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาศาสตร์ Forex FXpfx-Learning มาดูที่ยูโรนะครับ ก็นะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่นะครับ ตัว dashboard นะจากPeople นะก็คือ People ที่ FXpfx-Learning นะที่ให้ผมได้มาทดลองใช้นะครับ ก็ตัว dashboard ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว dashboard นะคล้ายๆกับว่ามันจะ หานะครับหนึ่งคือนะครับ support นะคือแนวรับนะ MN1 นะก็คือตัวแนวรับของมันนะ ถ้าเราอยากรู้เราก็เอาเมาส์ไปชี้นะมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันมีภาพซ้อนเห็นไหมว่าอันนี้ซ้อนก็คือจะเป็น ตัว H4 นะแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นตัว H1 ด้วยนะ H4 เห็นไหมว่าตัวนี้ก็จะเป็นแนวต้านของ H4 นะเป็นแนวต้านของ4ชั่วโมงนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น week นะจะเป็น day นะแล้วก็จะเป็น ตัวซับของ1ชั่วโมงด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเห็นว่า มัน จะทำให้เราได้เห็นความชัดเจนของราคานะครับ ถ้าเกิดว่าราคาไม่ได้สวิงมากมายนะตรงนี้นะก็จะไม่หลุดนะจะไม่หลุดตรงนี้ นะอย่างมากสุดก็คือจะมาแค่ ตรงสีฟ้าตรงนี้เองนะครับผม เอาละครับมาดูกันที่ คู่แรกนะครับยูโรนะตอนนี้ยูโรเนี่ยต้องบอกว่า นะ ราคานะถือว่าขึ้นมาสูงนะถือว่าขึ้นมาสูงเห็นไหมว่าราคาเนี่ยขึ้นมาสูงแล้วก็ถ้าดูในกรอบตรงนี้แล้วเนี่ยนะในแนวต้านของ H4 แล้วก็แนวรับของ H1 เนี่ยราคายังอยู่ในกรอบตรงนี้อยู่นะครับคราวนี้เราลองมาตี Fibonacci ดูเนี่ยเราจะเห็นว่า เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนสีเป็นสีดำไปเลยนะครับ เห็นไหมว่าราคาเนี่ยนะ มันขึ้นมานะมันขึ้นมาแล้วก็ถ้าดูแบบนี้แล้วนะ เห็นไหมว่าราคา นะอาจจะมีการย่อลงมาเล็กน้อยนะอาจจะมีการย่อลงมาบ้างเล็กน้อยแต่ก็ อาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ถ้าเราดูอย่างนี้เนี่ย การ adapt นะการ adapt ใช้นะก็คือว่า เนี่ยครับ การ adapt ใช้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมันมีการย่อลงมานะครับ ตรง 38.2% นะครับ 38.2% อยู่ในตรงบริเวณ นะครับกรอบสีฟ้าตรงนี้นะครับ มันจะมีแบ่งเป็นโซนเลยนะครับว่าตรงนะสีขาวนะครับ เห็นไหมว่าสีขาวสีฟ้า นะครับแล้วก็สีฟ้าเข้มนะครับ ถ้าราคาย่อลงมาแถวนี้นะเป็นจุดที่ซื้อนะเป็นการ confirm นะเป็นการ confirm อีกอันหนึ่งด้วยนะในการซื้อนะแต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยไม่ย่อลงมาตรงนี้นะ เดี๋ยวเอาออกก่อนแล้วก็ ไม่ได้ลงมาตรงนี้นะไม่ได้ลงมาตรงนี้แต่ราคาเนี่ยมันมีการย่อลงมา ตรง 23.6 23.6 ก็เป็นกรอบสีฟ้าตรงนี้แล้วก็เป็นจุดที่ราคาไม่ได้ลงต่ำกว่า คือไม่ได้ลงมาทำโลที่ต่ำกว่าแล้วก็ไม่ได้ลงมาทดสอบด้วยนะตรงนี้ก็เป็นจุดซื้อได้นะ เป้าหมายคือตรงนี้อันแรกเลยแล้วก็ข้างบนนู้นนะ ข้างบนนู้นก็คือตรงนี้นะ เห็นไหมว่ากรอบมันสามารถพุ่งไปถึงนี่ได้เห็นไหมครับว่าเราจะวิเคราะห์ง่ายขึ้นนะ เราจะวิเคราะห์ง่ายขึ้น ต่อมานะครับคือปอนด์นะครับ ยูโรเนี่ยให้เน้นซื้อนะส่วนปอนด์เนี่ยให้เน้น short นะ <laughs> โอ้โหนะครับมันคนละเรื่องเลยเห็นไหมว่า กราฟนะคนละกราฟแต่เทียบดอลลาร์เหมือนกันนะ ตัวปอนด์เนี่ยนะ <coughs> ตัวปอนด์เนี่ยนะเราต้องดูนะว่าตรงนี้นะมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ราคานะไม่ผ่าน 38.2% อันที่1นะครับ อันที่2คือราคายังคงอยู่ในกรอบของนะ แม่น้ำนะอันนี้คือแม่น้ำนะ อันนี้คือตลิ่งนะอันนี้ตลิ่งอันนี้คือตรงตลิ่งถัดจาก อันนี้คือคันนะคันของตลิ่งนะคันของแม่น้ำนะอันนี้คือตลิ่งแล้วนะ เห็นไหมว่าตรงนี้คือแม่น้ำถ้าราคายังอยู่ในกรอบแม่น้ำหมายความว่าราคายังไม่มีความเขาเรียกว่า ไม่ได้รับแรงข่าวใดๆนะเป็นไปตามรูปแบบของราคาในนั้นๆเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าราคาเริ่มดันนะราคาเริ่มดันเข้ามา ตัว ของคันกั้นน้ำเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะก็ เราต้องมาดูที่ตัวของตลิ่งด้วยนะบางทีคืออาจจะหลุดมาถึงตลิ่งนะคือถ้าราคาแบบ ไม่เละจริงๆนะราคาแบบโอ้โหมันไม่หลุดแน่นอนนะตลิ่งนะเพราะว่าราคาเนี่ยมันถูกคุมโซนไว้หมดแล้วนะระบบได้คำนวณไว้หมดแล้วนะ ตอนนี้เนี่ย มองต่อนะราคาเนี่ยนะครับถ้าไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยผมมองว่า short ได้นะ short ลงมานะ short ลงมาที่ 00 นะแล้วก็ลงต่อนะ มองว่าจะลงมาที่ 123.6% เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะ ทดสอบที่ 38.2 และไปต่อเนี่ย ผมมองว่าก็ไม่เกินที่ 50.0% นะ ตรงนี้นะไม่เกินตรงนี้ เพราะว่าราคาเนี่ยนะราคามันไม่ได้เป็นจุดที่มันจะซื้อแล้วก็สะสมแรงในจุดนี้ได้นะ มันต้องมีการสะสมแรงที่โลนะส่วนใหญ่แล้วจะต้องทดสอบโลนะถึงจะขึ้นนะ แต่การที่มันทดสอบโลตอนนี้นะแล้วขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บนะ ถ้าไม่มีแท่งขายปืดลงมานี่นะเนี่ยแท่งขายปืดลงมาหมายความว่า แท่งนี้นะแท่งเนี้ย ปืดลงมามันก็ตั้งฐานตรงนี้แล้วขึ้นไปได้นะแต่นี่กลายเป็นว่าแท่งมันปืดลงมาแล้วมันกลืนกินไปแล้วนะ เนี่ย 3-4 แท่งนี้กลืนกินไปแล้ว และแท่งใหม่เปิดมาอย่างนี้นะ มันก็ต้องลงมาก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับปอนด์นะครับมาดูที่ทองคำเนี่ยทองคำเนี่ยเห็นไหมครับ ว่าโอกาสน้อยมากนะที่ราคาจะหลุดนะแต่ถึงแม้ราคาจะหลุดนะ ก็มี sup นะเป็น support นะของ H1 นะ แนวรับ H1 กับแนวรับของกราฟ Day นะยังรองรับไว้ได้นะเห็นไหมครับว่า ราคานะขึ้นไปนะแล้วก็ชนแนวต้านของนะกราฟ H1 นะ คือ แนวรับแนวต้านนะเราไม่ต้องมาสนใจเลยนะเพราะว่า ตัวของ dashboard เนี่ยมันจะคำนวณให้อัตโนมัตินะ <coughs> ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะราคาก็จะเปลี่ยนแปลงนะและ dashboard ก็จะเปลี่ยนแปลงให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ทองคำเนี่ยทองคำก็จะเข้ามาในตัวของคันกั้นน้ำแล้วนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ตลิ่งนะ เพราะว่า อย่างน้อยที่สุดเลยนะเรามีตัว dashboard เนี่ยเราจะเห็นถึงกรอบในการวิ่งนะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะถ้าเราคำนวณดีๆนะ จุดที่เราจะซื้อนะคือ ตั้งแต่กรอบนี้นะตั้งแต่กรอบนี้เลยนะ จนมาถึงกรอบนี้นะ เห็นไหมว่าตั้งแต่กรอบนี้จนถึงกรอบนี้ถ้าเกิดว่าราคาไม่หลุดตรงนี้เราก็ไม่ต้อง stop loss นะ คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นการ stop loss ได้ง่ายขึ้นนะ โดยที่เราไม่ต้องมาคำนวณเองนะครับผม ส่วนนะทองคำจะขึ้นไปถึงไหนผมมองว่าไม่เกินนะไม่เกิน ตัว ต้าน H1 ตรงนี้นะครับไม่เกินตรงนี้แล้วก็ถ้าเราดูอย่างนี้แล้วนะครับ ทองคำนะครับยังคงเป็นแนวโน้มที่ว่านะใน1ชั่วโมงเนี่ยยังเป็นไซด์เวย์เพราะฉะนั้นผมจะตีที่กราฟ4ชั่วโมงนะครับเราจะตีที่กราฟ4ชั่วโมงเราจะเห็นว่าตัวทองคำนะครับผมจะขอตีตั้งแต่ตรงนี้มาถึงนี่เลยนะ ตรงนี้มาถึงนี่ปุ๊บเห็นว่าทองคำเนี่ยหนึ่งคือ เนี่ยเห็นไหมครับ 61.8% นะครับราคาไม่ผ่าน2คือนะครับ ตัวแบ่งจุดปะนะครับเป็นตัวแบ่งอีกฝั่งหนึ่งถ้าใครเคยใช้ Bollinger Band นะครับตัวนี้จะใช้ง่ายมากนะใช้ง่ายกว่า Bollinger Band อีกนะครับเพราะมันไม่มีความยึกยือนะครับมันมีความ smooth เห็นไหมว่า มันดูง่ายนะมันมีความ smooth ลงมานะไม่เหมือนกับ Bollinger Band ที่มีความแบบยึกยักยึกยักนะ บางทีเราก็ดูยากนะครับสำหรับคนที่ไม่ชำนาญนะ ต่อมานะครับเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูที่4ชั่วโมงเนี่ย นะแนวรับนะคือ S4 เนี่ยมันถูกรับไว้แล้วนะ ต่อมาเลยคือ ถ้าราคาเบรกขึ้นไปนะครับราคาเบรกต้าน S4 ขึ้นไปราคาจะไปต่อนะครับที่ 138.2% ก็คือต้าน D1 นะครับคือเราจะมีการกะได้ง่ายขึ้นนะในการเข้านะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากนะสำคัญมากในการกะนะครับผม มาดูที่ตัวของ Bitcoin นะครับ <coughs> Bitcoin เนี่ยนะต้องบอกว่า เมื่อวานนี้เนี่ยมันมีการหลุดตรงนี้นิดนึงนะ ตอนนี้มันมีการคุมโซนมาเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ ตัวรับต้านนะถูกเปลี่ยนแปลงหมดแล้วนะ ก็ทำเป็นรับต้านใหม่นะ ตอนนี้นะ Bitcoin กำลังทดสอบที่ต้านนะ S4 นะ S4 แล้วก็ S1 นะ แล้วก็ราคาเนี่ยกำลังขึ้นต่อนะตั้งฐานที่จะขึ้นต่อนะเห็นไหมว่าราคาถูกตั้งฐานที่แม่น้ำนะ ในเส้นปะเห็นไหมว่าถ้าราคาหลุดเส้นปะก็จะลงมาที่ตัวคันกั้นน้ำนะ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยไม่หลุดเส้นปะเนี่ยก็คล้ายๆกับ Bollinger นะ ไม่หลุดซิกแนลกลางนะไม่หลุด MA กลางเนี่ยราคาก็ขึ้นต่อนะเพราะฉะนั้นการที่ราคาขึ้นต่อเนี่ย เราจะต้อง <coughs> ตั้ง Fibo นะเราจะต้องใช้ Fibo ในการที่ลากเส้นนะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาถึงตรงนี้นะ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยนะมันมีการที่จะย่อลงมาเล็กน้อยนะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยย่อลงมาตรงนี้เนี่ยตรง 38.2% เนี่ยอาจจะมีการขึ้นไปต่อก็ได้นะอาจจะมีการขึ้นไปถึงตรง 0.0% นะครับตามระดับเลยนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับ บิตคอยน์นะแต่ถ้าเรามาดูที่ 4 ชั่วโมงนะเรามาดูที่ 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เรามาดูที่ 4 ชั่วโมงเราจะเห็นว่า ราคานะครับ เห็นไหมว่า ถ้าราคาเป็นไซด์เวย์นะราคายังอยู่ในกรอบของแม่น้ำนะ เราสามารถเล่นได้ตามกรอบของแม่น้ำในการที่เราคำนวณแนวรับแนวต้านเองด้วยก็ได้นะหรือจะให้ระบบคำนวณตามนี้นะแนวรับบิ๊กนะราคามาชนตรงนี้ไม่หลุดปุ๊บคุณเปิดซื้อนะ แต่มาชนตรงนี้คุณก็ short ลงนะคุณก็ปิดขายไปนะเปิดขายไป นะ สำหรับตรงนี้นะผมมองว่าเดี๋ยวยังไงนะจะตีนะแนวโน้มนะ ตรงนี้เอาออกแป๊บหนึ่งนะ ผมตีปมตรงนี้ปุ๊บผมเอาขึ้นมานี่นะ เราซูมมานี่ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่า จุดที่ราคาเนี่ยมีการขึ้นไปนะครับ ผมตี swing low swing high ตรงนี้นะครับ ราคานะครับลงมาชนตรง 50% นะครับ 50% ของฟิโบนัชชีแล้วก็ ราคาได้ขึ้นไปทดสอบที่ 131.2 นะครับตรงนี้นะครับแล้วผมจะลองขยับดูนะครับ ปื๊ดมานี่นะครับ ราคาผมลองขยับดูปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าราคามีการย่อลงมานะครับ จะต้องย่อลงมาตรงบริเวณที่ เส้นสีฟ้าตรงนี้นะคือ 38.2% นะครับแล้วก็ไม่เกินนะ ไม่เกินตรงนี้นะ เห็นไหมว่าไม่เกินตรงนี้ยอดตรงนี้ <coughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปต่อได้นะ เห็นไหมว่า มันมีเพดานของมันนะถ้าแม่น้ำนะมันขึ้นไปแบบนี้นะแสดงว่าแนวโน้มมันต้องขึ้นนะแนวโน้มต้องขึ้นนะเพราะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะ เนี่ยเราก็สามารถเล่นได้ถึง 138.2% นะข้างบนนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับ บิตคอยน์นะครับและ3คู่นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับแดชบอร์ดนะมันจะมีวิธีการให้ใช้เลยนะมีวิธีการบอกว่าติดตั้งยังไงใช้ยังไงนะครับและคุณก็สามารถติดต่อพี่เปิ้ลได้เลยโดยตรงนะครับแล้วก็รายละเอียดก็ถามพี่เปิ้ลได้เลยนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครนะครับ ต้องการนะครับก็เดี๋ยวนะวันพรุ่งนี้นะครับ วันจันทร์หน้านะครับอันนี้ผมแค่มาไลฟ์นะครับในการวันเสาร์นะครับก็เพิ่งมารู้เมื่อกี้ว่าวันเสาร์นะผมไม่ได้ดูเวลานะ ก็เป็นการแนะนำแล้วกันนะครับเป็นการแนะนำตัว แดชบอร์ดแล้วกันนะว่าวิธีการใช้เป็นยังไงนะสำหรับใครที่อยากเทรดในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับคุณก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ บิตคอยน์และ3คู่นะครับเจอใหม่วันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ